โยมปูอาสนะไว้ให้นะ โยมปูอาสนะไว้ให้
Sattā
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ตามกำลังศรัทธาตามสมควรแก่เวลา วันหนึ่ง สุภเศรษฐีแห่งเมืองพาราณสี เดินทางไปพระราชสำนักเพื่อเข้าเฝ้าพระราชา ติดตามด้วยคนรับใช้คนหนึ่ง ระหว่างทางพบหนูตายตัวหนึ่ง จึงเกิดขึ้นว่า คนที่มีสายตาก้าวไกลเอาหนูตายไปนี้ไป อาจหาเงินให้พอเลี้ยงครอบครัวและรับใช้ประเทศชาติได้ เพียงหนูตายตัวเดียวนี้นะ จะบันดาลผลไพศาลอะไรปานนั้น คนรับใช้คิด พอเศรษฐีพูดต่อว่า ข้าตรวจดูฤกษ์ยามแล้ว เวลาที่ข้าพเจ้าพบหนูตายเป็นฤกษ์งามยามดี ใครก็ได้ถ้าเอาหนูตัวนี้ไปจะเจริญรุ่งเรือง อัศจรรย์ปานนี้ ใครมันจะไม่เอา คนรับใช้ เขาจึงเอาหนูตายตัวนั้นติดตัวไป ได้มาแล้วก็มานั่งคิดว่า เอ๊ะ จะเอาไปทำอะไร เอาอะไรวะ เอาไปขายดีกว่า แล้วเขาก็นำไปขายในตลาดเพื่อเป็นอาหารแมว คนเลี้ยงแมวให้เงินมากานิหนึ่ง แกก็เอาเงินนั้นไปซื้อน้ำอ้อยหม้อหนึ่ง เอาไปแจกจ่ายให้ช่างทำดอกไม้ ซึ่งไปเก็บดอกไม้ในสวนกลับมาให้ดื่ม มีคนละจอกสองจอก พวกช่างดอกไม้ก็ได้เห็นในความมีน้ำใจ จึงแบ่งดอกไม้ให้เขาส่วนหนึ่ง เขาเอาดอกไม้นี้ ดอกไม้เหล่านั้นได้ไปขายได้เงินมา 8 กหาปณะ เขากำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเงินไปก่อทุนอย่างไร บังเอิญคืนหนึ่งมีพายุฝนกระหน่ำต้นไม้โค่นระเนระนาด โดยเฉพาะพระราชอุทยาน ต้นไม้โค่นพายุพัดล้มจำนวนมาก คนเฝ้าอุทยานไม่อาจขนไป ไม้ไปทิ้งได้ บุรุษหนุ่มจึง ขอเสนอ ขอขนต้นไม้ให้ แต่ขอแบ่งเศษไม้ไปทำพื้นบ้านคนเฝ้าอุทยานบอกว่าท่านเอาไปหมดเลยขอแต่ขนออกจากสวนให้หมด เขาไปซื้อน้ำอ้อยมาแจกเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ขอให้ช่วยกันขนไม้มาตัดเป็นท่อน เล็กท่อนน้อย มัดเป็นมัดขนไปกองไว้ที่ประตูอุทยานช่างหม้อ หลวงซื้อฟืนเหล่านั้นด้วยเงิน16 กหาปณะและแถมตุ่มให้หลายใบ เขาตั้งตุ่มน้ำไว้ที่ประตูนคร บริการคนขนหญ้า500คนด้วยน้ำประจำจน คนขนหญ้าพูดกับเขาว่าท่านมีอุปการะแก่พวกเรามากจะให้พวกเราช่วยอะไรได้บ้างเขากล่าวว่าเอาไว้ก่อน ถ้าข้าพระพุทธเจ้ามีธุระจะไหว้วาน ท่านแล้วจะบอก บุรุษมีนิสัย พิทักษ์ร่วมใจรายนี้ไปตีสนิทกับพ่อค้าผู้ประกอบงานทั้งทางน้ำและทางบกจนรู้สึกสนิทสนมกันดีวันหนึ่งพวกพ่อค้าจึง พ่อค้าทางบกมาบอกเขาว่าพรุ่งนี้พ่อค้าม้า500ตัวจะนำ ม้าเข้าเมืองเขาได้ยินดังนั้นจึงรีบไปหาพวกคนขนหญ้าขอ หญ้าจากพวกเขาคนละท่อนแล้วขอร้องพวกเขาว่าเมื่อข้าพเจ้า ยังไม่ได้ขายหญ้าขอพวกท่านอย่าเพิ่งขาย พวกคนขนหญ้าเขาก็ ยินยอมเพราะบุรุษนี้มีบุญคุณต่อเขา เขาขายหญ้าได้ เขาขายหญ้าให้พ่อค้าม้าเหล่านั้นได้เงินมา500 กหาปณะจากนั้นไม่นานเขาก็หันไปติดต่อประสานงานพ่อค้ากับพวกพ่อค้าเรือด้วยความ ชาญฉลาดและไหวพริบของเขาทำให้เขาได้เงินมากถึง200,000 กหาปณะมีฐานะร่ำรวย ขึ้นชั่วเวลาไม่นานเขานึกถึงบุญคุณของครูพระเศรษฐีจึงนำเงิน100,000มาให้และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังเศรษฐีไม่รับเงินนั้นคิดว่าบุรุษนี้ไม่ควรจะรับใช้เราต่อไป จึงยกธิดาให้แต่งงานกับเขาเป็นอันว่าเด็กหนุ่มผู้ขยันมีนิสัยพักพวกใจได้เป็นทั้งเศรษฐีและลูกเขยเศรษฐีด้วยประการฉะนี้ แสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้